สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน พ้ออีกกันอีกแล้วกับช่องนุ่มนิวสายดันหรือนิวสายยูพีบา มื้อนี้นะครับ Happy New Year นะครับทุกผู้ทุกคนนะครับ และมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ ของปี 2020 นะครับสิก้าวเข้าอีก เป็นปี 2021 นะครับ เพื่อดำเนินต่อไปในชีวิตของแต่ละคนนะครับ ผู้ใดที่เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับก็ขอให้ปลอดภัยกับรักษาตัวเองนะครับ ป้องกันตัวเองใส่แมสหรือว่ามีเจลล้างมือนะครับ ติดตัวไว้ตลอดนะครับ ส่วนผู้ใดที่บ่ได้กลับ หรือว่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในที่ผมอยู่นี่นะครับ แถวมายังพรแถว rayong นี่นะครับ ผมก็มื้อนี้ เป็นมื้อสันวันดีที่เฮาสิส่งท้าย สิ่งใดที่บ่ดีก็ให้ไปกับปีเก่านะครับสิ่งก็ต้อนรับสิ่งใหม่ๆนะครับ เข้ามาในปี 2021 นะครับ ครับมื้อนี้บ้านผมก็สิมีการปาร์ตี้เล็กๆนะครับ แล้วก็ในการเข้าดาวมื้อนี้ครับ ได้ตลอดเบิดคืนนะครับ ปกติผมสวดมนต์ข้ามปีเด้ ปีนี้ผมเฮ็ดบ่ได้
โอ้
แล้วพอดีผมก็นี่นะครับ บ้านผมปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆมีการจับฉลากนำครับมื้อนี้ก็เดี๋ยว ผมสิออกไปซื้อของกับน้อง มาเตรียมข้าวเตรียมของมื้อแลงนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปชมกันเรื่อยๆพี่น้องส่งท้ายไปนำกันนะครับ ให้ผมสวดมนต์ให้ฟังบ่ข้ามปี
ไม่เอาดีกว่า ไปดูแม่ทำกับข้าวดีกว่าแม่กำลังคั้นเลยนะใบย่านางใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งแม่ผมคั้นน้ำยานางกันนะครับผม ไปกันเลยครับ
คั้นเอาน้ำยาแม่ยะนาง
<laughs> วันนี้แม่จะทำอะไรกินอ่ะ
<laughs> ที่ว่าจะแกงหน่อไม้อ่ะ
อืมเอาอร่อยอร่อยเอาแซ่บๆเลยนะ
เออ
เอ้
เราน้ำยะนางนี่นะเราไม่ใช่เฉพาะจะใส่แต่แกงหน่อไม้อย่างเดียวแกงเปิดอย่างเดียวนะแล้วเราจะอ่อมไก่เอยอ่อมปลาดุกเอยอ่อมเนื้อ
ย อืม
อย่างนี้ก็ใช้ได้นะมันเข้มข้นอร่อยมันก็เพิ่มรสชาติ
มันมีขายแบบสำเร็จนะทำไมแม่มาคั้นเองล่ะ
โอ้ยอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ชอบชอบชอบทำอย่างนี้มันเหนียวดีข้นดีอ่ะ
เรามีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยตัวน้อยวันนี้หนูเป็นอะไรลูกทำไมชุดหนูน่ารักจังเลยหนูเป็นลูกวัวหรือเป็นลูกหมาเนี่ยฮะโอ้ยตายแล้วตายแล้วดูชุดก่อนดูชุดก่อนหนูจะมาช่วยยายเหรอลูก
ลูกยุ่ง ลูกยุ่ง
ดูคุณยายก่อน
ถุงลูกยุ่ง
ทำไมได้เยอะจังอ่ะ
ใช่ โอ้ ก็ทำเผื่อคนอื่นบ้างจะไปแจกคนอื่นบ้างบ้านข้างๆ
อ๋อ หนูก็ตกใจว่าเอ้ย
แบ่งปันแบ่งปัน
ถ้าเราแบบทำกินเองมันจะทันไหมแม่อะไรเงี้ยเออใช่ใช่ไปแบ่งข้างบ้านเนาะ
เห็นไหมเราสิเราแกงเป็นหม้อๆใช่
แบ่งคุณยายแบ่งพี่น็อตใช่ไหม โอเค
ยายแบ่งคุณน็อต
แบ่งปันกัน
ผัวคุณแสง
ก็จะได้หมดหมดไป
เมียไม่ใช่หรอ
เมียคุณแสง
คุณน็อตใช่ไหม
คุณน็อตกับคุณแสง เย็นนี้เขาก็จะมาปาร์ตี้ด้วย
พี่จะทำอะไรคะ
ผัดหมูผัดมันหมูให้ยายหยองกิน
อ๋อนี่คือหมู
ผัดอะไร
ต้องขอโทษทีในความรกของบ้านนะคะเดี๋ยวเนี่ยช่วงปีใหม่
ครัวบ้านๆ
หนูกับแม่มาก็เดี๋ยวจะมาช่วยกันเคลียร์แล้วก็จัดบ้านเหรอวันนี้หลังจากกินข้าวเสร็จเราสองพี่น้องก็คือจะไปซื้อของมาตกแต่งบ้าน Happy New Year นะคะเพราะว่าตอนเย็นเรามีปาร์ตี้
ครัวบ้านๆก็แบบนี้แหละ
อะไรหมูกระทะใช่ไหม
หมูกระทะ
มันต้องหมูกระทะเนาะพูดถึงอะ
หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ สิ้นเดือนมาแต่มันทุกข์ยากหาย
วันนี้ก่อน
<laughs> เพลงอะไรอ่ะ
ช่วยต้องเตรียมก่อนเตรียมก่อน
เพลงโคตรรันทดเลยแค่หมูกระทะเนี่ยก็ไม่มีปัญญากินใช่ไหม มันทุกข์มัน้ยากลำบาก
โอ ต่อจากนี้คือสิบ่ได้กินดอกหมูกระทะ
กินแต่เรา
แต่ปกติก็บ่ค่อยได้ไปกินอยู่แล้วชวนไปไสก็บ่ไป
กินแต่ตำมะขูโอ้โหให้มันแน่เยอะ
โอ้ เดี๋ยวก็กินเนี่ยแหละเดี๋ยวคืนนี้แหละเย็นนี้เราจะกินกันเต็มที่เลย
โอ้ยตำบักหุ่งทอดไข่ก็แล้ว
ว้าวสุดยอดน้ำยะนางนี่ครับฝีมือ
โอ้โห
คั้นจากมือคั้นจากมือ
โอ้แต่น่ากินมากแม่
ข้นมาก
ใช่ใช่มันดูข้นมากเลย
เออ ตักแล้วนะคะ ง่ายเข้มข้นมาก อือหือ ลูกสาวเป็นคนมัด
เพราะว่า
อืม
ถุงไซส์เนี่ยคือแบบมันแข็งมากเลยนะแม่มันไม่ได้เหมือนถุงรอง
ใช่ อย่างดีน่ะตาม้าอย่างดีเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
เพราะปกติที่เราเคยใช้กันทั่วไปมันจะเป็นแบบ
บางๆนิ่มๆใช่กันร้อนน่ะถุงแบบกันร้อนน่ะ
ใช่ใช่นุ่มๆเนี่ยเออนิ่มๆอ๋ออันนี้มันไม่ได้กันร้อนมันเป็นถุงใสเฉยๆใช่ไหม
เออใช่ ที่ใช่ อันนี้จะใส่ของน่าจะใส่ของแห้งหรืออะไรก็ไม่รู้นะถุงนี้นะมันหนามากดีมากเลยน่ะ
อ๋อ นี่ไงสวยไหมหนูก็มัดได้อยู่นะ
ว้าวสวยงาม
อันนี้อาหารเราก็เสร็จแล้วนะคะเราทำอะไรกินบ้างคะแม่
อ๋อมีผัด หมู
อืม
กะเพรา
อืม
แล้วก็ไข่เจียว ตำถั่ว
ตำถั่วฝีมือพี่อีนะคะตำถั่วอร่อยไหมแม่ตำถั่ว
อือหือ อืมก็อร่อยอร่อยดี เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเค็มเปรี้ยว
ลื่นคอดีอืม
เผ็ดเค็มผงชูรสหน่อยหนึ่ง
หนัก หนักผงนัวหน่อยอะโมมิ หนักอะโมมิหน่อยเห็นอะไรก็กินกินเลยไม่เคยได้ยินเลยนะพี่มันมีด้วยเหรอ
ก็ฉันอ้วนไง
เหมาะกับ เหมาะกับคนกินมากเลย เห็นอะไรก็กิน
เพลงที่นิกลงให้นะก็ เพราะอยู่ ที่ฉันอ้วนเพราะฉัน
ขำจะตาย
กินไม่หยุดไอ้ตุ้ยคำที่หาย
ดูที่ไรก็ ขำแม่
โอ้ย อิ่ม ขี่โพพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ ไปสิพาผมสิไปซื้อของเนี่ยมาตกแต่งบ้านจักสิซื้ออิหยังดอก เบิ่งก่อนครับไปฮอดหม้องพุ่นละจังสิฮู้ไปพี่น้องไป ไปเลย
แล้วก็ซื้อของมาตกแต่งแล้วก็ซื้ออะไรนะ ซื้อพวกของกินหมูกระทะที่จะทำหมูกระทะทำของกินตอนเย็นสำหรับปาร์ตี้เขาดาวน์นะคะ
แมน
ไปสักทีเถอะจะถึงไหมเนี่ย
อยากกินหมูกระทะ สิ้นเดือนมามันทุกข์ยากหาย โทรแล้วว่าบ่ว่าง เอิ้นแล้วก็บ่มาบ่ต้องกิน
เออใหญ่แค่ไหนขอดูหน่อย เอ้ยใหญ่อยู่
Blissful
โอ้ยยังไม่
มันเกินเขายาตะเกียบอ่ะ ซื้อยังเอาเลยเอาเดียว หมู่บ้านก็ซื้อ มื้อนี้ก็ยังซื้ออีกคือเก่าอยู่ โอ้ หม้อแหกแตกกระโปะมโนครัว โอ้ยเบิ่งบินพุ่นน่ะพี่น้องเอาเก็บไว้
4,000 กว่าบาท
ถ้าไปแลกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เมื่อวานอีกก็ประมาณ3,000หมดไปแล้ว7-8,000 กว่าบาทหนูเนี่ย
ช่างวัดบอกโอ้ยรถขนลำโพง ถ้าซื้อซอยเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปกดติดตามช่องนิวสายดันให้เพิ่นว่าแม่ค้า
ไหนพอยัง
พอแล้ว
ปลาหมึกโอเค
โล300ป่ะครับนี่
อย่า300ค่ะ300
ซื้อถือเลย
แม่นแม่น
พี่เขาบอกเอาโล400เลยได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
ที่ 350 ไม่เอาแล้ว
เออ350
ซื้อหลายๆจังสิได้ยอดไลค์พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว เท่าไหร่นะคะ
947มาครับเนี่ยครับ ซื้อของมาแล้วจักเอียงอุยุอายะเต็มไปเบิดเนี่ยครับเดี๋ยวขนของมาเพราะท่านจะเก็บเป็นระเบียบนี่ครับ แต่ว่าก่อนอื่น ไปตกแต่งบ้านซะก่อนนะครับผมเล็กๆน้อยๆ
ใช่ เราก็จะ Happy New Year อยู่ตรงประตูทางเข้านะคะ
เอาทางเข้าเหรอ
ใช่ เอาต้องเอาทางเข้า
หรือว่าเอาทางนู้น
อ่ะ ไปเอาของมาก่อน มีลูกโป่งด้วยใช่ไหมพี่อีท
มีลูกโป่งด้วยจ้า
นี่ไงนี่ไง อู้ดูบ้านเรานะคะ ก็คือ แม่ทำแบบเรียบร้อยหมดเลย ถูพื้นอะไรเรียบร้อย ตอนแรกกะว่าไปซื้อของกลับมาแล้วจะมาช่วยแม่
มา
แม่ก็ทำเรียบร้อยแล้ว
ไปไอ้ลูกโป่ง
เดี๋ยวก็จะเหลือของพวกนี้นิดนึงอาจจะต้องจัดใหม่ อันนี้ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ของเรานะคะ ข้างบน อันนี้ก็จะเป็นของฝากปีใหม่ ก็เลยอาจจะยังรกๆอยู่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของขวัญที่จะจับฉลากกันคืนนี้ โอเค อันดับแรกก็จะทำอะไรคะพี่อีท
ยิงลูกโป่งโอ้ไม่ใช่ เป่าลูกโป่ง
ถุงจะช่วยไหมลูก ช่วยไหมครับ
ซอยกวนหั่นแหล้วมึงนี่
เย้ร้อย
ไปสลักมีคนเบิ่งไปสลัก แล้ว
โอ้โหสองหนุ่มกำลังแบบตกแต่งบ้านแล้วนะคะ
โสดตอนนี้สีไผก็ได้
สุขสันต์ปีใหม่ Happy New Year and Happy New Year
เอาดึง ให้นะ ยาวๆเด้อ
โสดอะไรนะเมื่อกี้
โสดก็ดีสีไผก็ได้
<laughs> ก็พูดไปเนาะ
ลูกข่อยไปไล่ไกลแล้วลูกข่อย ไกลผู้ใดรุดมาพุ่น
ถุงเงินหนูทำอะไรลูก
ไล่ไก่
ฮะอ๋อเห็นไก่เหรอมีไก่ใครหลุดมา
ไก่ใครไม่รู้ ไม่รู้
เวรกรรม
ไก่หน่อยล้างหมู่บ้านนี่ละ ผมไม่รู้จะไปห้อยไหนทีนี้
อ๋อมันเพิ่งสำเร็จอันนี้อันอื่น
เออถ้าหนึ่งนาที
อันอื่นหูมันไม่ขึ้นนะคะขึ้นอันนี้ขึ้นหนึ่งอัน อันนี้ ไม่มีหู อันนี้ perfect สุดอันไหนเต็มเอ้ยอันนี้ได้เอออันนี้ได้ครึ่งหนึ่งนี่ต้องอันในมือนะคะ
อันนี้ไม่เต็มอันนี้ไม่เต็ม
พี่นัทสุดยอดเลย พี่นัทเอา
วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า จะเอา ขนมไปให้คุณยายไปไหว้แล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนบ้านที่ดีมากๆเลยมีอะไรก็แบ่งปันทางนี้มีก็จะแบ่งปันคุณยายด้วย
ซึ่งก็เป็นบ้านที่ติดกันกับบ้านเรานะคะอันนี้ก็คือบ้านเราอันนี้บ้านคุณยาย
เออ
โอเคมีอะไรบ้างอะแม่ขอดูก่อน
อ๋อก็มีขนมเปี๊ยะแล้วก็เค้กแล้วก็เห็ดหอมแล้วก็
อันนี้จะเป็น ใช่
น้ำใบยะนางที่คั้นด้วยกับมือตัวเอง
เมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้โอ้ยเข้มข้นมากชอบมาก
ใช่ไหม โอเค แม่เกี๊ยวมาต้อนรับ
ยายอยู่ไหมคะคุณยาย เอ้ยเจ้าของบ้านมาทักทาย
แม่ กดกิ่งหน่อยแม่กดกิ่ง
เจ้าของบ้านมาทักทาย โอเคบ้านนิวไม่มีกิ่ง เปิดทีวีหนาวเนาะคุณยายหนาวเนาะ
คุณยายแม่มาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
หนาวเนาะ
ใช่ลมหนาวมาแล้ว
เออ เอาของมาให้คุณยาย
โอ้ ยไอ้เจ้าขับที่ไป
สวัสดีปีใหม่คุณยายนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มีเห็ดหอมมีน้ำใบยะนางคั้นเองนะคุณยาย
โอ้โห เหรอคะโอ้
คั้นเมื่อเช้านี้
ค่ะ เหรอคะเอาย่านางมาจากไหนอะฮะ
เอามาจากกรุงเทพหมดเพื่อนบ้านก็เก็บ้ให้
เหรอคะโอ ค่ะ
ก็เลยเอามาค่ะ
ไอ้เจียวโอ้ยหวัดดีปีใหม่ขอให้อายุมั่นขวัญยืนค่ะค่ะค่ะ
โอ้เหมือนกัน
แต่ก็ได้ไม่เหงา
เมื่อเช้าได้ยินเสียงนิดหน่อยเอง
แต่มัวจัดบ้านเตรียมของกันอยู่
พ่อเขาพ่อพูด
อยู่กับหลาน
อ๋อพ่อก็ไม่อยู่นะ
ต้อง
พ่ออยู่เขาทำงานอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะเอาฟังเสียงเอาเนาะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน หนูน่ารักไหม ดูชุดหนู หนูน่ารักไหม อันไหนแม่ขอดูชุดหน่อย โอ้ยน่ารักจังเลย
ดีแล้วตามหามันมันก็ลงมาใช่ไหมตุ้ง แม่กระโดดขึ้นปุ๊บเลยนะกำลังจะเคิม
ล้างผักสำหรับหมูกระทะครับ
ถุงไอ้ถุงบอก ไม่ให้หลับนอนสบายเลยเนาะ
งอยตลอดเลยงอยตลอดเลย อันนี้อะไรนะ ลูกก็ต้องเอา เราก็ต้องกิน
เราก็ต้องกิน
พี่น้อง ตอนนี้กินไปแล้ว1 ยก2 ยก 3 ยก 4 ยก 5 ยก ยกที่6น็อก
ทำไมตาหวานหวานนะ
ตาไม่หวานได้ไงเพราะว่าตาใส่น้ำตาล
หยอดน้ำตาหน้านอน
เอาซาวามีรถเฮ
เขาลือเขาซาว่ามีเมียใหม่
ถ้ามีเมียใหม่ไปหาเมียใหม่แล้วไม่อยู่บ้านหรอก
นางก็ต้องนอน แม่สู้เขา แต่นักลูกแม่เลยน่ะ ข้างนอกก็แดนอยู่แล้วนะ โน่นข้างนอกข้างนอกโควิดอยู่ข้างนอก
Go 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 ตอนนี้ก็คือ แม่ออกมาเต้นข้างนอกแล้วนะคะ
ผลงานเพลงเพราะๆนะคะจากทางสปปลาวนะคะพี่น้อง
Go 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 girl
5 4 3 2 1สวัสดีปีใหม่ครับ
แม่ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีใหม่ปี 2564 แล้วแม่อธิษฐานอะไร
อธิษฐานขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
เงินทองก็มาเรื่อยๆ ชีวิตดี ขอให้ชีวิตดี ดีขึ้นตลอดปี ขอให้ชีวิตลูกโชคดีทุกๆคน <laughs> แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
อืมใช
เงินท่องก็มีใช้ไม่ขาดมือ
ไหลมาเทมาเยอะ
ไม่ร่ำไม่รวย ก็ให้มีเรื่อยมา ตลอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำอะไรก็ให้สมดังที่คิดลุล่วงไปด้วยดี
ๆทุกปีตลอดไป ดีที่สุด
ไม่ให้มีอุปสรรคใดๆ
สา
เพียงเพียงเพียง
ธุ
ร่ำรวยร่ำรวย